โอ้ยสวยมาก
ไอ้ไปช่วยเลย
ไปอีกสวยมาก
อาร์ เอส เอฟ เราวันนี้ หนึ่ง สองสาม
Good time good time
Happy New Year
เอ๊ Good time
Good time เวลาที่ฉันมีเธอโอ้
มีเธอ
baby good time
Time good time
ไม่ต้องบอกว่าเรามาเขาดาวที่มาเก๊า
มาเก๊า
เก๊ารักตัวเองนะ ปีใหม่พอดีอะ
เธอหวานเจี๊ยบ
โอ้โหเธอ
ไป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  ไปฝั่งนู้นอีกหน่อยนึงไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น
มาอย่าอย่าอย่ามาอย่า
เอาเรื่องเอาเรื่องเอาวิดีโอ วันนี้ปีใหม่ครับ Happy New Year นะครับปีใหม่ปีนี้ทุกคนมีความสุขมากๆครับ วันนี้ผมอยู่มาเก๊าครับ แต่ก็เก๊ารักตัวเองนะจ๊ะขอมีความสุขในปีใหม่ปีนี้นะครับ
ไอ้วางเร็วเร็วเร็วไปเร็วไปทีละคนเลย วางรถลูก
สวัสดีปีใหม่นะครับ วันนี้เรามาเขาดาวที่มาเก๊านะครับ ยังไงก็ฝากถึงแฟนคลับของยุ้งข้าวเรคคอร์ดทุกๆคนนะครับ มีความสุขมากๆนะครับ เริ่มต้นปีใหม่ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกๆคนนะครับ สิ่งไหนไม่ดีขอให้ทิ้งไป เริ่มต้นปีใหม่ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ
โอ้สวย หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบอ่ะอันไป
Happy New Year กันนะครับผมกับชาวเล็กข้าว
เจ๊ข้าวไหน
ยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับมีความสุขมากนะครับแฟนๆเราติดตามผลงานของค่ายเรานะฮะติดตามเรา อาร์ เอส เอฟ ด้วยนะครับวันนี้ฉลองปีใหม่กันที่มาเก๊านะครับ
เข้าไปถามคนเลยนะ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง Happy New Year นะครับเสียดายวันนี้ไม่มีพลุนะครับขอให้ท่านมีความสุขมากรักทุกคนสุดหัวใจครับ
เข้าไปเลยสามคน
สามคนมาเร็ว
เย
ห้า สี่ สาม
้
สอง Happy New Year
โอเค
สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ กดไลค์ กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ